ทางวัดตโนดของเราก็กราบเรียนเชิญนะครับเดินทางมาที่อบต.วีระนางสำริดอุทัยธรรมผู้ใหญ่สุชินนางสมหมายทรงคีรีที่วัดโตนดแห่งนี้ในวันนี้นะครับสำหรับประธานรองประธานมาเด็กหญิง1นภาเด็กหญิง2นาทีเด็ก นะครับมีกรรมการสายเที่ยงนะครับมีกรรมการร้านจิตวิไลนะครับก็เป็นกรรมการแล้วก็ผู้มีจิตศรัทธาอีกมากมายทีเดียวแล้วก็พร้อมด้วยบรรดาพุทธศาสนิกชนหมู่บ้านวัดตโนดของเราอย่างนี้นะครับร่วมเป็นเจ้าภาพในการ ทอดกฐินสามัคคีในครั้งนี้
โอเคช้าๆครับ
ถึงแม้ว่าจะเกิดอุทกภัยแต่น้ำจิตน้ำใจที่มีความศรัทธาเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นในวันนี้ทางวัดได้จัดงานทอดกฐินขึ้นซึ่งเป็นวัฒนธรรมประเพณีนะครับที่มีมาแต่โบราณกาลนะครับว่ามีการทอด นะครับส่วนหนึ่งที่เดินทางมาได้ก็มาร่วมกันส่วนหนึ่งที่เดินทางไม่ได้เราก็ไม่ว่ากันเพราะทั้งนี้ทั้งนั้นเรารู้กันอยู่แล้วในขณะนี้ในปัจจุบันนี้นะครับสถานการณ์ในขณะนี้ยังไม่ค่อยพร้อมเต็มที่นั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าที่มาได้ก็แสดงว่า พอเดินทางมาไหวอยู่ถ้ามาไม่ได้ก็มีจิตสนใจมาเพราะแต่ละท่านแต่ละคนนั้นรู้อยู่ตั้งใจมาอยู่ว่าจะมาทอดกฐินแต่เผอิญว่ามีเหตุขัดข้องก็ตกอกตกใจตรงนี้นะครับทางวัดก็เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีเท่านั้นเองนะครับไม่ได้คิดว่าจะต้องได้ปัจจัยเท่านั้นเท่านี้นะครับแต่เป็นการรักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามนี้ไว้นะครับเพราะฉะนั้นถึงปีหนึ่งมีสักหนึ่งครั้งนั่นเองสำหรับการทอดกฐินเพราะฉะนั้นไม่เหมือนกับการทำบุญด้านอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการทอดผ้าป่าก็ดี นะครับก็มีได้หลายครั้งแต่สำหรับการทอดกฐินนั้นปีหนึ่งจะมีสักหนึ่งครั้งเพราะฉะนั้นทางวัดก็เลยขาดไม่ได้ถึงแม้ว่า นะครับฝนจะตกฟ้าจะร้องนะครับไว้นะครับไม่ใช่ปัจจัยสำคัญแต่ปัจจัยสำคัญก็คือการรักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามนี้ไว้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับวันนี้ได้รับความเมตตานุเคราะห์จากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเมธีวราลงกรณ์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดชนะสงครามในครั้งนี้นะครับ สำหรับลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเมธี เราก่อนนะครับ คณะญาติโยมนะครับที่เดินทางมาทอดกฐินสามัคคีร่วมกับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเมธีวราลงกรณ์นะครับขอกราบเรียนเชิญมารับประทานอาหารข้าวต้มกันก่อนนะครับขอกราบเรียนเชิญครับท่านเดินทางมาแต่ไกลนะครับถามเลยทุกท่านทุกคนเลยทีเดียวนะครับรับประทานข้าวต้มกันก่อนนะครับขอกราบเรียนเชิญครับ ก็รับประทานข้าวปลาอาหารกันก่อนนะครับก่อนที่พิธีการต่างๆจะเริ่มขึ้นนะครับก่อนที่พิธีการต่างๆจะเริ่มขึ้นหรือท่านที่เดินทางมาแล้วอย่าเข้าไปไหว้พระประธานในพระอุโบสถเดินดูรอบๆวัดก่อนจากนั้นก็นะครับหรือแม่ทุยอบตวีระไทยทำแกงหม้อใหญ่เลยทีเดียวนะครับร้านอาหารจ่าชัยนะครับร่วมเป็นเจ้าภาพในการนำอาหารก็คณะมหาชัยนะครับมีสายไหมแล้วก็ไอศครีมนะครับแล้วก็อีกหลายท่านหลายคนเลยทีเดียวแต่ว่าคณะไหนเดินทางมาไม่ได้ท่านก็บอกว่าจะมาถวายที่หลังนะครับก็อาจจะนำจตุปัจจัยมาอาจจะนำเครื่องบริวารของอะไรต่างๆมาถวายพระคุณเจ้าทีหลังนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ภาพความจริง ของปัจจุบันอยู่ว่าเป็นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นก็ ที่เดินทางมาก็ฝากอนุโมทนาในกุศลจิตศรัทธาที่เดินทางมาไม่ได้ก็ฝากโมทนาในกุศลจิตศรัทธาก็โทรมาบอกแจ้งมาบอกนะครับร่วมด้วยช่วยกันก็ถือว่า เป็นจิตที่เป็นกุศลแล้วนะครับตรงนี้นะครับก็ขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวแล้วก็ถือโอกาสนำจตุปัจจัยนำฎีกา กฐินนะครับมาถวายแด่พระเดชพระคุณท่านพระครูศรีพิยาภรณ์หรือลูกเตี่ยนะครับด้วยมือของท่านเองเท่านั้นเองนะครับที่จะทำให้จิตใจของเรามันดีขึ้นมีสติขึ้นมีกำลังวังชาดีขึ้นพร้อมที่จะยืนหยัดต่อสู้สืบต่อไปนะครับตรงนี้นะครับ ขอกราบอาราธนาภิกษุสามเณรนะครับทุกรูปนะครับขึ้นสู่ศาลาธรรมบุญญานุภาพนะครับขอกราบอาราธนาภิกษุสามเณรทุกรูปนะครับขึ้นสู่ศาลาธรรมบุญญานุภาพนะครับ
ก็นั่งรถตู้มาเนี่ยโยมก็รถบัสมากันนี่แหละกำลังมา แล้วผมมีนี่ฝากพี่เด็ก ไม่ใช่ผม
ขอกราบเรียนเชิญบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านเลยนะครับถ้าหากว่าทำภารกิจเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็กราบเรียนเชิญขึ้นสู่ศาลาธรรมบุญญานุภาพนะครับเพราะขณะนี้พระสงฆ์สามเณรนั้นได้ขึ้นสู่อาสนะที่ศาลาธรรมบุญญานุภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอีกสักครู่ก็จะประกอบพิธี ทำวัดสวดมนต์เจริญพระมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลสืบต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับขึ้นสู่ศาลา
เข้ามา ทอดกฐิน ใน วัดโตนดแห่งนี้ ในฐานะที่เป็น แม่บุญช่วย ครอบครัวชนคีรี ครอบครัวอุทัยธรรมครอบครัวมีฐานะ วันนี้ครอบครัวมีฐานะนำ ลูกน้องมาพัฒนารอบๆอุโบสถแล้วก็มาพัฒนารอบวัด พาลูกน้องมา20 กว่าท่านด้วยกันคุณณรงค์มีฐานะ ได้เสียสละบริจาค ทรัพย์ ให้กับวัดโตนดแห่งนี้ประมาณร่วม30 ล้าน ร่วม30 ล้านที่สร้างกันมา ก็ขออนุโมทนาสาธุด้วย สักครู่หนึ่งเมื่อสักครู่นี้ท่าน คุณพรวีเทียมมโน ท่านสจ.อัตพลเทียมมโน สมาชิกสภาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็ เมื่อปี 2552 ได้มาเป็นเจ้าภาพใหญ่ ทอดกฐิน แล้วก็ถมดินไป ปีนี้ มาเทปูนให้อีกนะ คิดแล้ว2 ปีนี้ก็ทำบุญมา3 ล้านกว่า3 ล้านกว่าหน้าศาลามีฐานะ1มีฐานะ2แล้วก็รอบๆวัดถนนรอบวัดนี้นะ ด้วยพลังแห่งความกรุณาของ คุณปรวีเทียมมโน และก็สจ.อันตพงษ์เทียมมโนซึ่งเป็นน้องชาย ท่านได้เสียสละทรัพย์ประมาณ4 ล้านกว่ามาพัฒนาวัดโตนด1ของเรา ก็ขออนุโมทนาสาธุด้วย วันนี้คณะจากมหาชัย เป็นพี่น้องลูกหลานกัน ก็ได้เดินทางมาร่วมทอดกฐินอีกหนึ่งสาย ส่วนอีก2 สายนั้นไม่สามารถจะเดินทางมาได้เพราะว่าโดนน้ำล้อมบ้านไว้หมดแล้ว บริษัทไปรษณีย์มาทุกปีไม่เคยขาดเลย แต่ปีนี้ตนใจจริงๆนะโทรศัพท์มา 2-3 ครั้ง นะนึกว่าจะทอดวันนั้นวันนี้ ก็อยากจะมาแต่น้ำมันไม่แห้งไม่รู้จะทำยังไง อยากจะให้น้ำแห้งแล้วก็โยมเดินทางมาโดยสะดวกและก็ปลอดภัย ท่านเจ้าคุณกับครอบครัวสายสุข จากวัด บางบอนกรุงเทพ ก็เลยกำหนดว่ายังไงก็ต้องทอด แต่ขอให้ทอด วันนี้ก็แล้วกันปรากฏว่าเมื่อวานนี้เจ้าภาพนำ ผ้านำมาทำบริขารเมื่อวานไว้เรียบร้อยแล้วตั้งใจว่าจะค้าง แต่บอกว่าไม่สบายใจเพราะว่าน้ำมันมาที่บางแค แล้วมันก็มุ่งหน้าไปบางบอนจะออกบางขุนเทียนแล้วก็มันจะลงทะเลอะไรอย่างเงี้ย น้ำไม่มีทางจะลงทะเลก็ไปตามถนนไปตามท่อระบายน้ำ เวลานี้น้ำก็ไม่สบายใจขอกลับก่อน เช้าวันนี้จะเดินทางมา เวลานี้ท่านผู้เป็นประธานท่านเจ้าคุณพระเมธีวราลงกรณ์เป็นมหากัลยาณมิตรเป็นศิษย์ร่วมสำนัก เป็นศิษย์ร่วมครูบาอาจารย์เดียวกันท่านมีความกรุณา กับวัดโตนดมาก ท่านได้เดินทางมาถึงแล้วพร้อมกับลูกศิษย์ของท่าน หลวงปู่ทวดแต่หลังจากที่เราทอดกฐินเสร็จเรียบร้อยแล้วเวลารับประทานอาหารเราก็จะแจกให้ญาติโยมนะ หลวงปู่ทวด ท่านเป็นพระ ที่เป็นอมตะนะ ฉะนั้นท่านเจ้าคุณเมธีวราลงกรณ์ได้ทำมาเป็นที่ระลึกในวัน คล้ายวันเกิดของท่านอายุวัฒนมงคลของท่าน ว่าจะคนวันไหนก็บอกมาทางเราก็จะไปเป็นเจ้าภาพผลไม้ จองผูกขาดไว้เลยนะ จองไว้เลยถ้าจะคุณจองไว้เลยผมเป็นเจ้าภาพผลไม้ ตลอดชาตินี้เนี่ย เอามาทั้งชาติเลย คณะแม่ครัว คณะของคุณบังเอิญรวย